ผมมีธุรกิจอยู่สองธุรกิจ ธุรกิจหนึ่งคือธุรกิจร้านน้ำมัน สกัดเย็นชื่อ นารดา อันที่สองคือธุรกิจเกี่ยวกับรีสอร์ทชื่อเอลชัดไดรีสอร์ท
ปรบมือได้นะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณพระเจ้าค่ะ
ครับ แต่ก่อนหน้านี้ การเงินหรือว่าอะไรหรือว่ารายรับอะไรเข้ามาก็ก็พอเลี้ยงชีวิตเลี้ยง เลี้ยงครอบครัวได้แต่ก็ไม่มีเงินเหลือเก็บครับ ตั้งแต่ผมมาผูกพันตัวกับไอซีดแล้วเอาจริงเอาจังกับพระเจ้าแล้วมารับใช้พระเจ้า พระเจ้าก็ขยายสาขาร้านน้ำมันนารดาให้ ไปที่ นิมานซึ่งเป็นที่ท่องเที่ยวอันดับหนึ่งของเชียงใหม่ณตอนนี้ครับ
ว้าว ขอบคุณพระเจ้า วู้
แล้วก็ตั้งแต่เปิดมาเปิดตอนนี้เปิดมาได้ประมาณยี่สิบ ยี่สิบสี่วันยอดขายตอนนี้ ปาไปแล้วแสนสี่พันครับ
Overflow! Overflow!
ขอบคุณพระเจ้าที่ ตั้งแต่เอาจริงเอาจังกับพระเจ้านี้พระเจ้าเทพระพรลงมาแบบไม่หยุดไม่ยั้ง แล้วก็ไม่ขาดสายและทรงจัดเตรียมทุกสิ่งไว้ให้กับครอบครัว เรียบร้อยแล้วครับ อยากบอกพี่น้องว่าผูกพันตัวเอาจริงเอาจังกับพระเจ้าแล้วก็รับใช้แล้วพระพรก็จะเป็นของพี่น้องในที่สุดครับผม
ขอบคุณพระเจ้าเอเมนปรบมือให้กับคุณเต้ดังๆนะคะ
ขอบคุณครับ